แล้วนะคะกะทิเดือดแล้ว กะทิเดือดแล้ว ก็ใส่พริกแกงนะคะพริกแกงนี่ก็ประมาณ1 ขีดเนี่ย20 บาท ซื้อนะคะพริกแกงสำเร็จรูป ร้านนี้เขาทำอร่อยเขาขายแต่พวกน้ำพริกอย่างเดียวเลยน้ำพริกทุกอย่าง น้ำพริกแกง น้ำพริกทุกอย่างที่ มีแต่น้ำพริกอ่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็ไม่เน้นเผ็ดนะแต่มันไม่รู้ว่าจะเผ็ดหรือเปล่า <laughs> มือหนักใส่2 ช้อนไปแล้ว ขอบคุณนะคะ โอ้ กระเด็นกระเด็นกระดอน กระเด็นกระดอน เดี๋ยวเอาน้ำล้างกล่องอันนี้เทใส่ ถ้วยไว้ก่อน น้ำล้างกล่องใส่ไปก่อนมันกระเด็นนะเนี่ย กระเด็นกระเด็น หอมเลยค่ะหอม เขาบอกให้ใส่น้ำปลาหรือใส่น้ำปลานี่มันจะแตกมันเนาะ แต่เรากลัวมันเค็มไง เราไม่ใส่ ขอบคุณหลายๆนะคะ นี่เราผัดพริกแกงให้สุก หอมเลยค่ะพริกแกง มาค่ะมาค่ะมาลุ้นกันนะคะว่าจะอร่อยไหมนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะแม่ไก่ขอบคุณนะคะแม่ไก่ <laughs> ลืมดูคอมเมนต์ขอบคุณนะคะคุณจอห์น thank you so much นะคะ I love you นะคะ just moment นะคะ it's lunch นะคะ it's lunch เดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะขอบคุณ <laughs> เจวาเจวา เจ๊วานอนเลยค่ะเจ๊วา <laughs> เก๋มาให้เห็นเก๋ก็เรียกเจ๊อยู่นั่นแหละ <laughs> นี่นะคะ แกงแกงแกง ขอบคุณนะคะ Thank you so much นะคะเจ๊วา หมู นิบู ขอบคุณนะคะ Thank you so much นะคะ ขอบคุณนะคะน้องดา ปาปุเคยซื้อมากินแต่ไม่เคยทำอ๋อ <laughs> อร่อยอร่อยค่ะป้าปุ๊ มันจะออกรสชาติหวานหวาน แล้วก็อมเปรี้ยวนิดนึงของกลิ่นของอะไรนะ สับปะรดอะ แต่บางที่ก็ไม่เปรี้ยวนะมันก็ขึ้นอยู่กับสับปะรดด้วย เดี๋ยวเก๋จะเอาไอ้นี่ลงไปแกงก่อน เขาเรียกว่าอะไรนะสับปะรดเพราะว่า หอยมันสุกแล้วเดี๋ยวเราเอาไปลงอยู่ในน้ำนี่นานๆเดี๋ยวมันจะ เขาเรียกอะไรนะ มันจะหด <laughs> เพราะมันสุกแล้วมันโดนความร้อนหลายรอบแล้ว นี่ เอาสัก2กล่อง หอมมากเลย เดี๋ยวขอปรุงน้ำแกงแป๊บหนึ่งนะคะ ให้มันมีรสชาติปะแรมปะแรม Thank you so